มากที่ดูแลพ่อแก่
เอาพี่หยก เอานั่งลง พูดด้วย เอาขอให้หนูเรียนเก่ง
หนูต้องเรียนเก่ง
ขอให้พ่อแกแข็งแรง
แกหนูได้เรียนเก่งอยู่แล้วจะ
ทุจ้าทุจ้า
เป็นหมอในด้านนั้น
จ้า เอาน้องเกดลงมาครับ
แกพูดไปเลย
เร็วๆครับ
ความจำดี
วางโทรศัพท์ครับลูก เอามารดน้ำครับ เอาเลยครับ ถอดรองเท้าครับ ถอดรองเท้า ถอดรองเท้าก่อนครับ
น้องเกด
ทำดีๆครับอวยพรพ่อแก
โอ้
พูดด้วยครับ
แรงใช่ไหม เออหนูเรียนเก่งๆจะได้เป็นนักกีฬา
ทุกครับทุกครับทุกครับ ทุกครับ
กีฬาดีๆนะลูกนะ
ทุกครับครับ เดี๋ยวมีหมดสินรางวัลที่หนึ่งรออยู่ อย่ากินเหล้าเยอะยายแข็งแรงแข็งแรง
แล้วไม่กินเลย ขอให้ด้วย
ลดก่อนลดก่อน พี่ ขออนุญาตแล้วกันนะ
ไม่ต้องเครียดแล้วก็ไม่ต้องกินอะไรที่มันมีเงินแล้วก็เหมือนหนูรวยรวยเงินไม่ขาดมือไม่แก่ใช่ไหม
จริงๆนะลูก จะกินข้าวจะป่วยนะ
โอ้ยร่างกายแข็งแรง
พี่ยอดมาตรงนี้เลย
ครับมีต้นมีโชคมี ใจ ร่างกายสมบูรณ์ อย่ามีอันตรายที่ได้
พี่หยกหลบให้ลุงยอดเข้า ถอดรองเท้าครับพี่หยก
วันนี้ปีใหม่ไทยครับผมโอ้ยร่างกายแข็งแรง
เอาน้องเกดพี่หยกมาลดแม่แก่เร็ว เอาพี่หยก พูดด้วยนั่งลง จ้า
น้องเกด
น้องเกดมาเร็วครับ
น้องเก็ตไม่นั่งเลย
น้องเกดมาเร็วๆครับ เร็วๆเร็วๆพูดด้วยครับ
เก่งจังเลย
ครับทุกครับด้วย
เดี๋ยวก็ไปไม่เห็นหน้าน้องเกด
พูดว่าไงอ่ะ แม่ก็แข็งแรงไร้โรคไร้ภัยไร้อันตรายทั้งปวงเรียนเก่งๆเป็นเด็กดีมีแต่คนรักคนชอบ
ไม่ต้องสั่งมาเยอะครับ เอามาก็ด้วยเลย
อยาก
อย่าไปไม่เห็น อยากกินเลย
ขอให้น้องเก็ต
น้องเกดอยากกินอะไร
แข็งแรง ให้เป็น เด็กแข็งแรงครับมีความสุขมีความสุขครับยกมือไหว้เดี๋ยวเวลาเขา
เอาไม่ออกมา
โอนอ่ะเดี๋ยว แป้งของตาหน่อยรู้เปล่า
เอา รอไม่ไหวต้องส่งโอ้ไป
จำไม่อยู่
ถูกใจ ถูกใจ ถูกใจอะไรที่แข็งแรงแข็งแรงไรโรคภัยไอ้ความจำล้ำเลิศเรียนเก่งๆพูดจาเก่งๆกับคนในห้องในโรงเรียนด้วย
ความจำดี
แป๊ะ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 ถูกใจสุขสันต์วันสงกรานต์แป๊ะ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  ไม่ได้ขันนะครับลูก
ไม่เอาเราก็ใส่สวยกับเรา
เอ้า
ผมก็ไม่เล่นหวยการพนันแต่ถ้าถูกก็ดีวันนี้ได้ซื้อ
เดี๋ยว
ห้ามกินเหล้า
เอาของ ขอให้น้องไม่ยอมเรียนเก่งๆไม่ดื้อเป็นเด็กดีของทุกคนเอาเดี๋ยวถึงวันสงกรานต์ขอให้ลูกมีความสุข
บอกนะ
โอ้โหปะแป้งเยอะมากเลย
สามร้อยไปทั้งตัวเลยโอ้
มาม่าหมู
ของพี่ออกโดนเยอะปะแป้งเยอะกว่าใครเลย
นั่งให้ดีเดี๋ยวนั่งโยง
ไข่เส้น
ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงมีเงินเยอะๆเลือกบุญ
เก่งเก่งเก่งแข็งแรงแข็งแรงไรโรคไรภัยร่างกายทั้งตัวอย่าดื้อนะพูดจาง่าย
ไม่แปะเดี๋ยวจิ๋วขึ้นมา
สงกรานต์ไปอะไรมากลัวสิวอีก
แล้วดูพี่ออกโดนแต่ตัวตั้งเยอะกว่าพี่เอาเส้นแล้ว
ผมพ่อนี้บ้างนะ
ของพี่ออกเต็มตัวหมดเลยเนี่ย
ให้พ่อสุขภาพแข็งแรงเลิกกินเหล้าดูแลสุขภาพบ้างแล้วก็อะไรวะแล้วก็คิดถึงอนาคตให้เยอะๆหน่อย ให้ก่อนดิ
ห้ามกินเหล้าหยุดกินเหล้าได้แล้ว
โอ้แข็งแรงสุขภาพแข็งแรงเรียนเก่งๆ
ทำไมพี่ออกโดนฝาแย่งแป้งเยอะกว่าใครเลยเนี่ย
ถ่ายรูปหมูถ่ายรูปหมูไม่ไปเอาขาตั้งเขา